ชื่อ นายสุทินถ้วยหานนะครับ ปัจจุบันเป็นข้าราชการครูนะครับตำแหน่งรองผู้อำนวยการ โรงเรียนท่าม่วงวิทยาคม อำเภอเสลภูมิจังหวัดร้อยเอ็ดนะครับมาทำเรื่องเกษตรผสมผสานนะครับ อันดับแรกนะครับผมจบด้านเกษตรมานะครับตามวิถีชีวิตของครูก็บอกว่าการ ปฏิบัติตนให้เป็นแบบอย่างดีกว่าคำสอน
ครับ
นะครับ ก็จะทำให้เขา คนที่มาดูเวลาเราพูดอะไรไปถ้าเราทดสอบทดลองไปก่อน เราจะไปสอนได้ดีเนื่องจากเขาจะดูว่าที่เราพูดไปมันสามารถกระทำได้
ครับ
นะครับนั่นคือจุดประเด็นหนึ่งประเด็นที่สองก็คือที่มาทำการเกษตรก็เนื่องจากว่า อาหาร ที่เราบริโภคไปมันมีการปนเปื้อนของสารเคมี นะครับปนเปื้อนของสารเคมีที่เรารับประทานไปก็พอว่าเรารับประทานอาหารที่มีความปนเปื้อนเข้าไปปั๊บ จากการศึกษาวิจัยพบว่า มะเร็ง นะครับที่เกิดในคนเราซึ่งเป็นโรคอันดับต้นๆที่ทำให้คนเสียชีวิตนะครับ ก็เกิดจากมะเร็งนะครับ โรคมะเร็งนะครับที่สาเหตุหลักก็คือมาจากอาหารนะครับอาหารที่ปนเปื้อนสารเคมีผมก็เลยมาคิดถึงว่าทำยังไงเราจะบริโภคอาหารที่ ปลอดจากสารเคมีผมก็เลยมาทำตัวนี้นะครับ เพื่อให้ครอบครัวตัวเองได้บริโภคอาหารที่ปลอดจากสารเคมีนะครับปลอดจากสารเคมี
สะอาด สะอาดปลอดจากสารเคมี
ใช่ครับนั่นคือจุดประสงค์นะครับอีกอย่างหนึ่งก็ เพื่อจะทำเป็นศูนย์เรียนรู้ให้เกษตรกรทั่วไป ได้ศึกษาว่าการที่เรามีพื้นที่ขนาดเล็ก เนี่ยผมมีพื้นที่อยู่ประมาณ 2.2 ไร่ ก็สามารถทำการเกษตรได้มีทุกอย่างในที่นี่นะครับเป็นครัวของบ้านทุกอย่างจะมาที่นี่นะครับเวลาจะประกอบอาหารปลาก็จะมีที่นี่ อาหารพริกมะเขือ ถั่วฝักยาว มะละกอนะครับแล้วก็มี มะนาวชะอมก็จะมาที่นี่ไปประกอบอาหารซึ่งผมลดต้นทุนในการซื้ออาหาร ได้ถึง 80% นะครับถึง 80% สามารถลดได้นั่นคือแรงบันดาลใจที่มาทำการเกษตรนะครับ
รู้และเทคนิคอาจารย์นำมา ก่อนอาจารย์จะนำมาอาจารย์มานำมาแบบไหนครับ
โดยพื้นฐานนะครับผมเรียนเกษตรมาก่อนนะครับเรียนเกษตรมาตั้งแต่ จบมศ3สมัยก่อนนะครับเมื่อก่อนเขาเรียกว่ามศ3ไม่เหมือนม3ปัจจุบันนี้นะครับจบมศ3ผมก็ไปเรียนต่อปวชเกษตรแล้วก็จบปวสเกษตร นะครับ ก็ได้พื้นฐานมาโดยปกติพื้นฐานแรกๆเลยก็คือมาจากครอบครัวนะครับครอบครัวผมเป็นครอบครัวเกษตรกรแม่ผมเป็นชาวสวนนะครับแม่เป็นชาวสวนสวนยางนะครับก็ซึมซับมาเรื่องการเกษตรตั้งแต่ เล็กๆนะครับตั้งแต่เล็กๆโดย สืบทอดมาจากบรรพบุรุษนะครับ แล้วก็ทำให้ผมศึกษาเรื่องนี้พอศึกษาเรื่องนี้มาจบออกมาก็ได้รับราชการครูนะครับครูเราพอมีเวลาว่างหลังจากเลิกสอนก็มาทำการเกษตรความรู้อีกส่วนหนึ่งก็ได้จาก อินเทอร์เน็ตนะครับคือค้นคว้าจากอินเทอร์เน็ตสองผมจะเป็นสมาชิกรับวารสารด้านการเกษตรอยู่ประจำอยู่ชมรมการเกษตรของพิจิตรนะครับก็จะส่งเอกสารงานวิจัยมาให้อ่านประจำสามคือไปศึกษาเพิ่มเติมที่มหาวิทยาลัยราชภัฏมหาสารคามนะครับคณะ เทคโนโลยีการเกษตรนะครับเดี๋ยวนี้ก็เป็นนักศึกษาปริญญาโทอยู่นะครับไปศึกษาเพิ่มเติมนะครับก็มีเพื่อนฝูง ส่วนหนึ่งนะครับที่อยู่ในแวดวงเดียวกันเราก็แชร์ความรู้กันนะครับแชร์ความรู้เรื่องการเกษตรกันนั่นคือสิ่งที่ผมได้ความรู้มานะครับ
แล้วในแปลงที่อาจารย์ทำอยู่เนี่ยครับมีพืชอะไรบ้างครับ
พืชที่ปลูกอยู่ที่นี่นะครับก็มี
พาชม พาชมแปลง
ส่วนมากผมจะปลูกพืชที่เรา ปลูกทุกอย่างที่กินทุกอย่างที่ปลูกนะครับส่วนมากก็เป็นพืชที่ใช้ในชีวิตประจำวันของเราเช่นพริกมะเขือมะนาวมะละกอตะไคร้ข่านะครับชะอม พืชพวกนี้นะครับที่เราใช้ประจำในชีวิตประจำวันก็จะเน้นพวกนี้ส่วนไม้ประดับนะครับก็ปลูกอยู่นะครับเพื่อเป็นอาชีพเสริมนะครับ เป็นรายได้ที่จะมาหล่อเลี้ยงพืชที่เรา มีรายได้น้อยนะครับเพราะส่วนมากก็จะปลูกและรับประทานเองนะครับไม่ค่อยได้ขายคือเหลือบริโภคเราก็จำหน่ายนะครับแต่ปีนี้ เกินคาดนะครับเนื่องจากมะนาวแพงมากนะครับปีนี้รับเละเลยนะครับ
แล้วงั้นก็ให้อาจารย์เดินพาเดินชมสวนได้ไหมครับ
ได้ครับเชิญนี่ก็เป็นโรงเห็ดนะครับโรงเพาะเห็ดนางฟ้านะครับ เป็นโรงเพาะเห็ดนางฟ้า โรงนี้เพิ่งจะทำขึ้นมาใหม่นะครับ โรงนี้สามารถบรรจุเห็ดได้อยู่ประมาณ 5,000 ก้อนนะครับเนี่ย นะครับเป็นโรงใหม่นี่ปรับปรุงมาจากคอกไก่เดิม นะครับเมื่อก่อนก็เลี้ยงไก่นะครับเมื่อก่อนเลี้ยงไก่ก็เจอภาวะของไข้หวัดนกก็เลยหยุดไป นะครับก็มาทำ เปลี่ยนเป็นเพาะเห็ด นะครับ เข้าไปดูได้นะครับข้างในนะครับเข้าไปได้ตอนนี้ยังไม่มีเห็ดครับเดี๋ยวจะพาไปดูคอกที่มีเห็ดอยู่
ไปดูกันเลยครับ
นะครับ โอเคครับนี่ต่อไปก็ทางนี้นะครับก็เป็นไม้ประดับ พวกไทรนะครับไม้ตระกูลไทรที่เขาไปลงสวนนะครับเป็นไม้หลัก ส่วนทางนี้ก็เป็น เชิญชมนะครับเป็นเชิญชมนะครับเป็นสายพันธุ์ยักษ์นะครับทางนี้สายพันธุ์ยักษ์ทั้งหมดนะครับเกือบทั้งหมดนะครับเป็นสายพันธุ์พวกนี้ นะครับ ต่อมาทางนี้นะครับ ที่ค่อนข้าง จะวายแล้วนะครับหมายถึงว่า เราเพาะแล้วก็เก็บผลผลิตไปได้ประมาณ 3-4 เดือนแล้วนะครับ ก็เริ่มจะหมดแล้วก็จะทำรุ่นใหม่มาที่โรงเมื่อกี้นะครับ ทำโรงใหม่นะครับก็ เชิญมาดูข้างในนะครับ เป็นการให้ ดูระบบน้ำระบบอะไรนะครับ เข้ามาดูข้างในนะครับ ค่อนข้างจะ ก็ยังมีให้ดูครับพอมีให้ดูเป็นตัวอย่างอยู่ นะครับนี่ นะครับหมดอายุแล้วนะครับถุงสังเกตได้ว่าถ้าเห็ดจะหมดอายุถุงมันจะเริ่มดำนะครับปากถุงจะเริ่มดำนะครับเห็ดนะครับ
เลยใช่ไหมครับ
อยู่ที่นี่นะครับก็จะทำระบบการให้น้ำแตกต่างกับทางสถาบันเรานิดนึงนะครับเพราะอยู่นี้ผมให้น้ำระบบสปริงเกอร์ครับ ให้สปริงเกอร์ครับอยู่ที่นี่ นะครับให้น้ำระบบสปริงเกอร์เพราะว่าเสียบไฟปั๊บน้ำก็จะมาตามนี้ก็จะพ่นเลย นะครับ ให้วิธีนี้ข้อดีนะครับก็คือความชื้นจะสม่ำเสมอข้อนะครับข้อเสียก็คือจะลงทุนสูงนิดนึงนะครับแต่ถ้าเรามาเปรียบเทียบกับเสียเวลาในการลดเราต้องใช้เวลานานกว่าจะลดหมดนะครับแล้วก็ความชื้นก็อาจจะไม่ดีถ้าลดไม่ดีน้ำก็จะเข้าปากทำให้เห็ดเน่า นะครับแต่ถ้าเราลดด้วยระบบนี้นะครับจะสม่ำเสมอนะครับให้น้ำ นะครับสม่ำเสมอเดี๋ยวจะให้ทดลองดูไหมแต่ว่าจะดูไม่ได้ก็ดูข้างนอกนะครับพออยู่ในนี้มันจะเปียกทั้งหมดเลย
ครับ
จะเปียกทั้งหมดเลยนะครับอยู่ในนี้